สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆทท่านนะครับ เอามื่อนี้ก็ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน อ่า เข้าสู่ช่องสมบัติดั้มซิ่งเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาอยู่กับทีมงานทรัพย์สถิตครับ หรือว่าเสียเล็กพี่น้องมื่อนี้โอ้มื่อนี้มีรถ บดมาบดหนทางให้ครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย สิบตันได้พี่น้องนี่ แจ๋วแจ๋วเลยครับ อ่าเสียก้าครับ มีจะขั้นว่ารถดำมื่อนี้ อ่ะมื่อนี้มีรถดำอยู่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าห้าขั้นครับ หกขั้น อ่าก็ของเสียนุ โอ้หลอกกี่ครับรอครับ อ่าเสียเวฟอ่าสีวิไลตัวพี่น้อง อืม มันยังละบึ้มบั้มบึ้มบั้มแถวเอ็ด อ่ามีหนึ่งมีรถดำอยู่ห้าหกคันเจ็ดคันพี่น้องมื้อนี้ โอ้หนทางก็มีอัน รถบดบดหนทางให้พร้อมพี่น้อง อ่าเป็นงานโครงการเฮ็ดทางลาดยางเส้นบ้าน บาโคหนองแค้นเนาะครับ มีรถเกตรถ บดถนนเนาะครับมื้อนี้ อ่า ก็คือสิแล่นง่ายขึ้นเนาะครับ อยู่กับ ทีมงานเสลครับ พี ซี สองร้อย หรือว่าคุณปู นะครับ โปมัตสุน่อ่าอันนี้เสีย เสียเล็กนะครับ เป็นสมอเงินครับนี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับ ผู้จัดหนักจัดเต็มวันนี้ก็เป็น อ่า อีสานมักจกครับ นี่โซเฟอร์เฮ้ามานี่ อ่า ช่อง YouTube อีสานมักจกนะครับ สำหรับโชเฟอร์ เอ้ย โอ้สบายสบายเลย อ่า โคมัตสุพีซีสองร้อยนะครับเมื่อนี้ อ่า อ่าซูโม่ครับ ร้อยหกสิบแปดแรงมา ผู้บ่าวเอสโซ อ่ะมื่อนี้เป็นมือจัดหนักจัดเต็มกันละพี่น้องมื่อนี้ อ่า ทีมงานไว้สรุ่นพี่น้องมื่อนี้ มีแต่ผู้บ่าวนะครับ ทรัพย์สถิต อ่าอยู่กับโคมัตสุ พีซีสองร้อย อ่าเป็นรุ่นคุณปูครับ หกสูบ direct injection เทอร์โบ ร้อยยี่สิบห้าแรงมาครับ อ่าโชเฟอร์เฮ้ามือนี้ก็ เป็นเจ้าของช่อง YouTube อีสานมักจกนะครับ อ่า ลองเข้าไปติดตามเพิ่นเบิ้งพี่น้องอีสานมักจกนี่ จกสุยางบ่เนาะครับเนาะ เออ รถดำเพิ่นก็อยากมาแลนหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าบ่อดินเฮามัน หินบ่ใครหลายไหมพี่น้อง นะครับอ่าทีมงานรถดำผู้อยากมาแลนก็อดใจร้อยจะเข้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะเปิดอีกบ่อหนึ่งอยู่ครับอ่ารถแมคโครสองคัน อ่า เอออ้วนกบ อ่ะฟูโซครับ สองร้อยสี่สิบแรงมากครับ นี่ตัวแรงนะครับ หก เอ็ม หกศูนย์ ครับ รหัสของเพิ่น เป็นหัวปลาดุกนะครับ ฟูโซ หัวปลาดุกหรือว่าโซกุลพี่น้อง นี่ทีมงานบ้านหนองฟ้าครับ ผู้เบา ทางบ้านหนองฟ้าเนาะครับนี่ ใส่เครื่องหกสูบครับสำหรับ คุณปู นะครับ เป็นรุ่นพิมพ์นิยม คอนโทรลสั่นเนาะครับ ใบแท็กแปดสิบรูเลอร์เจ็ดโตแคเรียสองโตนะครับ อ่าปุ้งกีนี่ ศูนย์จุดแปดสาม ลูกบาศก์เมตรครับ ทีมงาน วัยรุ่นเนาะครับวันนี้เสียเล็ก เป็นงานโครงการเฮ็ดถนนลาดยางพี่น้องช่วงนี้กำลัง เอาหินเอาหยังเริ่มที่เทเนาะครับ อ่าหลังจากที่ฝนทังลงมาเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะครับ เลยหยุดกันไป สองร้อยสี่สิบครับ ฟูโซ่ โอ้หอนเป็นตะนายพี่น้องเสียงเพิ่นนี่ เอาพี่ล็อก ร้อยเก้าสิบห้าแรงมาครับ เสียเวบหรือว่าสีวิไลทั่ว สามชาสามชา เพิ่นสิจัดก่อนครับหนึ่งพันเที่ยวนะครับ เพิ่งเริ่มเทได้ ยังบ่ถึงท่านถึงเศร้าเที่ยวอยู่พี่น้อง นะครับ ประมาณเจ็ดเที่ยวแปดเที่ยวแล้วพี่น้อง จะเศร้ามานี่ กำลังเริ่มงานกันครับ อ่า เออ อ่าเสียเวบเสียเวบ ร้อยเก้าสิบห้าแรงมาครับ ศรีวิไลทัวร์ อ้าวจอดกันเป็นแถวแล้วครับ เอาเคเอ็มครับ เสียนุ เมืองไพรดำซิ่ง นี่ล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ เพิ่นสิขายอยู่ครับนี่มา พี่น้องสนใจก็เข้ามาเบิ่งครับ กำลังทำงานอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เสียนุ อ่าเชเอ็มนะครับ ร้อยสิบเจ็ดแรงมาครับ เพิ่นสิปล่อยอยู่ครับสองแสนเก้าครับ พี่น้องสนใจมาเบิ่งเอาเลยครับนี่เพิ่นอยู่หน้างานนี่ครับ ระหว่างบ้านหนองแค้นกับบ้านบาโคนี่นั่งทำงานอยู่พี่น้อง เสียนุ เมืองไพรดำซิ่งนะครับ มาเบิ่งเอาพี่น้องสองแสนเก้าครับ ผู้ใดมีงบหน่อยเนาะครับ เอาจัดไปเลยครับซ้ำนี่แหละ พ่อได้ใส่น้ำมูซะก่อนพี่น้อง อ่าตามงบของเฮาเนาะครับ เอาแปดสิบห้าแรงมา เสียเล็ก วันนี้คุ้มงานเลยครับ อืม เออ เสียนุสายบันเทิง อ่ะร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับพี่ล็อก เสียก้านะครับ ดัมซิ่งเมืองไพร หินหยักบางเนาะครับหิน นะครับ อ่ะ อันหินหนากับที่ไข่พี่น้องตักบึบตักบึบเนาะครับ ไปจอดรอคิวกันแน่เนาะพี่น้องอ่ะ ไปเสียก้า นี่ เดี๋ยว อ่าสมอครับ อ่า คุณปู่ของเฮาก็ร้อยยี่สิบห้าแรงมาครับ หกสูบ Direct Injection Turbo นะครับ เครื่องเก้าสิบห้า L นะครับ หกสูบ ปั๊มโคมาสูครับ สำหรับโชเฟอร์ก็ จัดหนักจัดเต็มวันนี้ก็ เป็นเสียต้นนะครับ หรือว่าฉายาของเพิ่นก็อีสานมักจกพี่น้อง เออ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ